มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อาลัยหลวงปู่ทองผุด ญาณวโร ละสังขารอย่างสงบ สิริอายุมงคล วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน มีรายงานว่าหลวงปู่ทองผุด ญาณวโร มรณภาพอย่างสงบภายในกุฏิวัดภูเขาดิน ที่บ้านผาพอด ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาที วันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี เก้า เดือน ยี่สิบแปด วัน เจ็ดสิบ พรรษา นับเป็นพระมหาเถระ ผู้มีพรรษาการสูงที่สุดในจังหวัดเลย หลังเข้ารับการรักษาอาการอาพาธด้วยโรคชรา ท่ามกลางความอาลัยของพระสายปฏิบัติธรรมคณะสายธรรมยุต รวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์ร่วมถวายความอาลัย โดยมีกำหนดการในเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีพิธีขอขมาคารวะและส่งน้ำสรีระสังขาร คณะสงฆ์พร้อมกันณกุฏิหลวงปู่ทองผุด ญาณวโร จากนั้นเคลื่อนสรีระสังขารของหลวงปู่ สู่ศาลากลางน้ำ คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชน ร่วมส่งน้ำสรีระสังขารองค์หลวงปู่ทองผุด ญาณวโร เวลา สิบเก้านาฬิกา ส่วนกำหนดการวันประชุมเพลิงสรีระสังขารของหลวงปู่ทองผุด ทางวัดจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ